กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับผมชื่อธนกฤต กิติยะอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติ อยู่โครงการ Sport Hero ครับ ผ่านการแข่งขัน ซีเอ็ด มาแล้ว สี่ ครั้งครับ ที่ประเทศมาเลเซียที่ประเทศเวียดนาม ที่ประเทศบรูไน แล้วก็ที่นี่ครับที่สิงคโปร์ ให้ประสบการณ์มากมายนะครับ ทั้งคู่แข่งทั้งแรงกดดัน ทั้งสถานการณ์ครับ ผลงานล่าสุดผมได้เหรียญทองที่กีฬาแห่งชาติที่สุพรรณบุรีครับ โปรแกรมต่อไปเป็นการแข่งขันที่ประเทศจีน รายการ ยูสโอลิมปิกครับ ตั้งใจว่าจะเอาเหรียญทองมาฝากครับ กีฬาว่ายน้ำให้หลายสิ่งเลยครับ ให้สปิริต ให้รู้แพ้รู้ชนะ ให้รู้แรงกดดันครับ สำหรับการแข่งขันว่ายน้ำที่ประเทศจีนยุรายการยูสโอลิมปิก ผมไปเก็บตัวในการไปเก็บตัวที่ภูเก็ตครับ ที่ที่ธัญปุระครับโครงการ Sport Hero ดีตรงที่สนับสนุนนักกีฬา คอยให้ความช่วยเหลือครับอยากจะให้แฟนๆชาวไทยช่วยสนับสนุนผม ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ ในรายการแข่งครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย